สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วอยู่กับผมโจดันโจนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแก้ puzzle ลับกันนะครับผม ซึ่งของรางวัลที่เราจะได้เนี่ยก็คือกล่อง Luxury นะครับผม หรือภาษาบ้านๆก็คือกล่องหรูหราหมาเห่านะครับ กล่องทองนั่นแหละครับผม รูปร่างหน้าตาก็จะเหมือนในภาพเลยนะครับ ถ้าเรามองจากมุมสูงนะครับ มันจะเหมือนมีก้อนหินและมีอักขระอะไรสักอย่างหนึ่งสามด้านนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยถ้าเดินผ่านมาว่า อันนี้มันคืออะไรเนี่ย แต่ด้วยความที่เราเป็นนักประจนภัยผู้เก่งกาจและมีไพมอนเป็นคู่หูเนี่ย ไพมอนก็จะบอกเราว่าฉันได้กลิ่นอายของสมบัติแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำ puzzle อันนี้กันนะครับผมตำแหน่ง puzzle จะอยู่ตามในภาพเลยนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับบอสดอกไม้ไฟฟ้าเนาะ ก็มันจะมีเสา เทพไม้อยู่เนาะ แต่ผมแนะนำให้เพื่อนมาจาก warp นี้แล้วก็เดินตรงมาดีกว่าง่ายไม่ต้องปีนเขาไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ เดินแป๊บเดียวก็ถึงละ อาจจะดูไกลกว่านะครับ แต่ผมว่าสะดวกกว่า ส่วนวิธีการทำนะครับ เราจะต้องไปทำการแก้ puzzle สามจุดนะครับผม ซึ่งมันก็ไม่มีตำแหน่งบอกว่าเราจะต้องแก้ตรงไหนนะครับผม แต่ว่าวันนี้ผมก็หามาให้เพื่อนๆแล้วเนาะ ก็เริ่มจากจุดตำแหน่งแรกตามภาพนี้เลยนะครับ ตำแหน่ง puzzle แรกนะครับ ให้เพื่อนๆว้ามาตรง waypoint นี้นะครับ จะอยู่บนดัน artifact ธาตุไม้นะครับ แล้วก็วิ่งไปตรงที่ผม mark ไว้นะครับ พอไปถึงจุดให้เพื่อนๆกำจัด monster ที่อยู่แถวนั้นก่อนนะครับ ใช้ธาตุไม้ยิงตรง puzzle นะครับ เราจะเห็นว่ามีเห็ดที่เรืองแสงอยู่นะครับ จากนั้นเราก็ยิงธาตุไฟฟ้าเพื่อเร่งปฏิกิริยานะครับ โอเคเราก็จะสามารถกดเห็ดได้นะครับ แล้วก็กดเห็ด แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมครับ ยิงธาตุไม้เข้าไปตรง puzzle ครับ แค่นี้ก็เสร็จ puzzle จุดแรกแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันชี้ มันจะมีเครื่องหมายชี้ไปนะครับว่าเหมือนมันมีสมบัติอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันชี้ไปตรงจุดที่ผมบอกนั่นแหละครับ ก็คือจุด puzzle กล่องใหญ่ เราก็จะปลดแสงมาหนึ่งมาหนึ่งจุดนะครับ โอเค ผมจะพาไปดูจุดที่สองนะครับ จุดที่สองให้เพื่อนๆว้ามาตรง waypoint ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมออกให้ดูนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิ่งไปตรงจุดที่ผม mark ตรงนี้นะครับ ไม่ไกลครับ พอมาถึงจุดให้เพื่อนๆกำจัด monster ที่อยู่รอบๆ puzzle เหมือนเดิมนะครับ
姿を見せよ。
風の行く先を。
ถ้าเห็ดติดสถานะไม่เกียมแล้วก็ยิงธาตุไม้เข้าไปนะครับ เขาก็จะสดชื่นแล้วก็ยิงไฟฟ้าเข้าไปอีกทีนึงครับ แล้วก็จะปลุกเร้าเขาครับ เราก็จะสามารถกด puzzle อันที่สองได้นะครับ พอกดเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำการเคลียร์ monster รอบๆแถวนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
お前はえ
はっ。
พอเรากำจัด monster ตัวสุดท้ายนะครับ เราก็จะสามารถปลดล็อก puzzle อันที่สองได้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าลูกศรมันเป็นสีทองนะครับ ทีนี้ก็ไปเช็คดูครับว่ามันปลดล็อกจริงไหม อ่า ปลดล็อกนะครับ อันนี้ก็คือแสงขึ้นแล้วนะครับ puzzle จุดสุดท้ายให้เพื่อนๆว้ามาตรง waypoint นี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมซูมออกให้นะครับ จะอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้จะค่อนข้างไกลจากจุดอื่นนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็วิ่งตรงมาตรงที่ผม mark ไว้นี่นะครับ จะอยู่ใกล้กับดันอ่า ที่เอาไว้อัพ skill ของอ่าตัวละคร Sumeru นะครับ ก็เดินมาตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ เคลียร์ monster แถวนั้นครับ
姿を見せよ、オズ。
風の赴くままに。行こう。
おとなしくしやがれ。
そこだ。
จุดนี้เราต้องกระโดดแล้วก็เงยหน้าขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็เป็นสไปเดอร์แมนขึ้นไปเก็บ เดนโดคูลัสนะครับ ครับ พอเก็บเสร็จแล้วก็เป็นอันจบ puzzle อันที่สามนะครับ แล้วก็จะปลดล็อก puzzle ทั้งหมดของ puzzle จุดลับนะครับ จะจะสังเกตเห็นว่าลูกศรเรืองแสงแล้วนะครับ แล้วเราก็ warp กลับไปที่เดิมครับ ครับ เราจะเห็นว่ากล่องเกิดแล้วนะครับ ก็เป็นกล่องระดับหรูหรานะครับ หรูหรามาเฮาเนาะ ทีนี้พอเรากำลังจะเก็บกล่องมันก็จะมีมอนเนาะแล้วก็เคลียร์มอนครับ
風の行く先を。
เหมือนเดิมปกติครับ
風邪ひくなよ。
もみちばを散らまく惜しみ。
夜の幻。
風よ。
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป puzzle ลับของเมือง Sumeru นะครับผมก็ได้กล่อง Luxury กันไปเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้กับช่องโจดันโจกันด้วยนะครับและถ้าผมมีเทคนิคอะไรใหม่ๆหรือมีวิธีแก้ puzzle อะไรใหม่ๆจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ